เล่น Brookhaven นะคะ วุ่นวายแห่ง Brookhaven ที่เรามาสัมผัสในวันคริสต์มาสกันนะคะ ก็ Merry Christmas ทุกคนนะคะ แต่เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะทุกคน อ้าว ออกมาเลย
แอะ สวัสดีครับ
jump scare อีกแล้ว แต่ไม่ค่อยน่ากลัว นั่นก็คือช่อง
NNWI.
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเบอรี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ Brookhaven นะคะ
เบอร์รี่อะไรล่ะ Brookhaven
เออ พูดผิดเล่นเยอะเกินไง วันนี้เราก็จะมาเกลียน พี่ๆ น้องๆ เด็กเปรตทั้งหลายใน Brookhaven นะฮะ เด็กเปรตมันเยอะเพื่อน เด็กเปรตมันเยอะ
ทำไมสถานีตำรวจมันย้ายมาอยู่นี่แล้วอ่ะ
มันก็อยู่นี่ตั้งนานไหม
ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน มีชั้นสองด้วยเหรอ
เออ ชั้นสองมันเพิ่งมาเพื่อน
เหมือนสถานีตำรวจมันอัปเดตใหม่ปะ
ใช่ อัปเดตเกือบทุกมุมเลยมั้ง โรงแรมก็อัปเดตแล้วนั่นน่ะ ไม่ได้ไปอัปเดตนั่นน่ะ
อัปเดตหมดเลย แทบจำไม่ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ เราขอปรับภาพก่อนนะ เราเปิดเพื่อความสวยงาม ขอปรับภาพให้มันน้อยลงแป๊บนึง สามสองหนึ่ง ตอนนี้เราเจอผู้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กดไม่ได้อีก ตอนนี้นะคะ เราหนีผู้ชายที่มาจีบเพื่อนอีฉันนะ
ดูผู้คน
วิ่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนเรา AFK เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ยาวๆครับ AFK แต่เมื่อกี้เราห่วงเพื่อนนะคะ เมื่อกี้เราใส่อายใส่ผู้ชายแบบนี้ค่ะ ใส่อายนะคะ <laughs> เราจะไปประจนภัยคนเดียวแล้วตามล่าไอ้ผู้ชายที่มาแกล้งเพื่อนพวกเรา เราจะไปตามล่าไปกัน ไป เราจะไปตามล่าไอ้ผู้ชายที่มันมาจีบเพื่อนเรานะคะ หรือเปล่าเราจะไปจีบเขาแทนเลยวะ ไปเช็คก่อนไม่งั้นไม่รู้นะ อุ้ยเจอแล้วนั่นไง ไอ้นี่มันจีบเพื่อนเรา ไอ้เนี่ยไอ้นี่มันจีบเพื่อนเราทุกคน ไอ้นี่มันจีบ NNWI มันก็หล่ออยู่แล้วแต่พวกชอบมันไม่ก็หล่อขนาดนั้นนะ อุ้ยนั่นคนนั่นเนี่ยไอ้นี่หล่อไอ้นี่หล่อ อุ้ย น่ารักจัง เอาไป10 เต็ม 10เลย โอ้มีคนแต่งตัวอยู่ด้วยนะ อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็ให้5 เต็ม 10ละกัน ก็ดูดีอยู่ อันให้9 เต็ม 10ส่วนอันนี้ให้ ล้านเต็ม 10อ่ะเราเล่น10 เต็ม 10 10 เต็ม 10จะไปหาอุ้ยคนนี้ก็น่ารักนะ เอาไปประมาณ10 เต็ม 10เรานะคะชอบกินวานิลากับช็อกโกแลต เพื่อเลี้ยงเพื่อ อยากให้เราได้กินวานิลากับช็อกโกแลต กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เราด้วยนะ เราจะได้กินไอติมเยอะๆ อาจจะได้ยินเสียงที่บ้านเรานิดนึงนะ นี่ไม่เวอร์ ไปเฮฮาสักนี่เซิร์ฟคนไทย ใช่ไหม ชม Oh no มีคนด่ากันว่าติวิ Oh no Oh no เรื่องไปทำไมฉันอยู่ เอ้า เรื่องไปทำไม ไอ้นี่ไม่อะไรทำอะไรเนี่ยก็ เอ้ย เอ้ย เอ้ยทำอะไร ทำอะไร หน่อยไม่ฟัง ขอโทษนะที่มีเสียงดังเมื่อกี้นะอุ้ยคนน่ารักคนน่ารักขอโทษ กล้องก่อนแล้วกันเรา อุ้ยคนนี้น่ารักน่ารัก น้องเสียงดังอีกแล้วไม่นะ ทุกคนคอมเมนต์ได้นะ
มาแล้วค่ะ
นั่นไงมาแล้วฉันมาอยู่สปอนกำลัง side eye ไอ้เจ้านี่อยู่เพื่อนหรือเปล่า
อยู่ทิ้งฉันไว้ที่ป่าช้าทำไม
reset character ซะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเออปล่อยเพื่อนหนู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 
กระโดด
อือ
โดนเพื่อนอุ้มไปด้วย
ปล่อยเพื่อนหนู
ยูไปกินไอติมกันอยากกินอยากกินไปกินไอติม กินติมกินติม
อยู่แทนที่จะหนีกินไอติมอู้
อร่อยอร่อย ยำยำยำ
ไม่มีชุดไม่มีไอติมที่เขาชอบอะเขาชอบไอติมอัญชันมะนาวโว้ว
เอ้ยโย what the hell
ไม่ไม่ไม่อย่าไปยุ่งกับทหารเดี๋ยวทหารมันยิงเราตาย
ปอมมากหวัดดีครับเจ้าหน้าที่นี่ครับเงิน
โอ้
เขาเปลี่ยนอาชีพแล้ว เย่
อ้าวมันเอาเงินให้เขาอ่ะ
อ๋อ เอารวยเงินซะงั้นอ่ะไปกินกินติม ไอ้ต้นกินติม
เราเมื่อกี้เราไม่ได้โยนทิ้งนะคะเราว้าไปบ้านเราเสร็จแล้วก็ไปหยอดใส่กระปุกออมสินค่ะ
อ๋อ ยำยำยำอร่อยจัง
เราไม่ชอบกินไอติมนอกจากไอติมที่เราทำ homemade เอง
ยัดเข้าปากเพื่อนอือ อือ
ปุ๋ย
เฮ้ยไอ้ เปลืองของนะเว้ย
มีไอติมนมไหมคะ มีไอติมนมไหมคะ ฉันถามใครเนี่ย ไม่เห็นมีเลย
ก็ใช่ไง อมยิ้มด้วย
ไปเถอะ
อร่อย ฉันอยากไปท้าทายอำนาจในผู้ชายคนนั้นเดี๋ยวมานะ
เฮ้ยอย่าเป็นอะไรขึ้นมาเขาไม่ช่วยนะ
ฉันเคยแต่งเป็นผู้ชายแล้วหล่อกว่ายายนั่นตั้งเยอะอยาก ถ้าใครอยากให้เราแต่งใครอยากให้เราแต่งเป็นผู้ชายดูให้ดูนะคะกดไลค์กดแชร์เราจะแต่งให้ดูเอง
เขาอยากไปแซ ยูไอ้คำว่ากดไลค์กดแชร์มันพูดท้ายคลิปไม่ใช่เหรอ
ไม่เรากดให้กดไลค์กดแชร์ไม่งั้นเราไม่แต่งให้เดี๋ยวเราดูยอดวิวไงดูยอดวิวไงแก ได้แหละ
อยู่สถานีตำรวจที่เขาเข้ามานี่คือคงประหยัดไฟน่าดูอ่ะพื้นที่สถานีตำรวจอะมันเป็นโซลาร์เซลล์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เราพลาดตรงนี้ไม่ได้ เฮ้เฮ้
อู้อะไรอะแผนที่
หัว ห้า
คอม มีอะไรอีก
ห้าห้า เพชรเรานะคะ
เออ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนชนกระจก เพื่อนชนเขาชนกระจกแผนที่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ที่สถานีตำรวจ
อยู่ไหนอ่ะ
ทุกคนดูนี่นะคะฉันจะไปโผล่ที่หลังคาสถานีตำรวจนะคะ
Be my world
เห็นฉันไหม
เอ
เห็นฉันไหม
ย
เห็นฉันไหม
นั่นคือเพื่อนเรานะคะเพื่อนเราอยู่นู่น ลงมาดิเพื่อนเราขึ้นไปทำอะไร
ว้า ว นี่คือการลงของเรานะคะ
ว้าว Amazing เราจะไปหาจีบผู้ชายกันเราจีบจนเซียนละมา สวัสดีครับพี่ เอาหนมไหม
อย่านะเขาไม่ช่วยนะเกิดอะไร
อุ้ยอุ้ยเอาด้วยอุ้ยเอาด้วยอันตรายไอ้พ่อหนุ่มนี่มันอันตราย
เอาด้วยอันตราย
อันตรายจริงๆนะเนี่ย
เขาไม่ช่วยนะเขาไม่ช่วยนะถ้างั้นอ่ะอยู่อยากลองท้าทายว้ายอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อ๋อ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวละว้าย
อุ้ยตายไว้กี่อ๋อแมว แมว แมว
แมว แมวขาวน่ากลัวมาก
แมว แมวน่ารักจะตาย ไอ้เหมียวหวัดดี
สวัสดี ว่าไง สวัสดีก็พิมพ์คำว่าสวัสดีเออ ว่าไง
เราต้องพิมพ์ไปที่หวัดดีจ้า เขาอาจจะเป็นคนอังกฤษแต่เราต้อง ฮูฮะฮะเอ๊ะ
ฮู
งง้
ฮู้นี่คืออะไรอะ
ฮู เขาจะกินเต้าหู้เหรอ
อะ ไร ไม่ เข้า
เดี๋ยวนะคะเราขอไปเถียงกับผู้ชายคนนี้รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ใจ
รอไปสักประมาณชาติหนึ่งนะคะ รอไปก่อนนะ เขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะทุกคนเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือพิมพ์อะไรอะพิมพ์อะไรอะพิมพ์อะไรอะ
เขา พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้นี่เห็นใช่ไหมมีฮอนฮูกกับภาษาอังกฤษเฮ้ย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 
ใคร ใครใครแปล
ทำไมเอาแมวมาหน้าฉัน
ใครใครแปล
อย่า
ใครแปลออกช่วยแปลหน่อยนะคะ
อย่า ดี
สวัสดีแล้วก็สวัสดีไปแล้วไงคะ
คือเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเราไปกันเถอะ เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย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  ดีแล้วอู้ อุ้ยห้างเปิดใหม่เหรอ
ไม่ฉันเข้ามาดูแล้วมันอัปเดตตั้งนานแล้วเพื่อน
ห้างอัปเดตเหรอโอ
มันตาม
้ น่ากลัว ขายพิซซ่าขายขนมสีน้ำเงินขนมสีแดง ไอติม นมเนื้อปลาเนื้อสัตว์
แกมันตามเรามา
โรคจิตปะเนี่ย
เดี๋ยวนะเพื่อความนอ
ยังหนี เว้ย
เพื่อความนอนเนียน
ฉันไปแล้วนะฉันไม่อยู่แล้วนะ กลัว
อะไรวะ
ไป
ลอง เฮ้ยรอด้วยดี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับ
เขาจะตั้งชื่อว่าโมจิ อ่าฮะ โกหกอายุกันนะคะทุกคน อายุ เราตอนนี้นะคะเรา10 ขวบ เราเป็นประมาณ11ละกัน11ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยมาก
ฮะ เอ็ด อยู่อย่าโกหกเราไม่ได้อยู่ป.5นะเจ๊
แต่ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่โกหกนิดเดียวเอง
พ่อแม่สอนว่าอย่าโกหก
อื้อหือน่ารัก
เข้าใจ
อุ้ยน่ารักอ่ะ สวัสดีครับ โมจิครับ เป็นไรอะไอหนู ความกลัวใน Brookhaven นี่ไม่เคยลดจริงๆ เราจะไปบินกันนะคะ เพื่อนเราหายค่ะทุกคน เพื่อนเรายังอยู่
ฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เอ้า คำเดียว reset character
ฉันอยู่ ฉันอยู่บ้านหลังที่24
มีคนพิมพ์ภาษาเขมรด้วยหรือเปล่าวะ
ฮะพ่อเมย์เหรอรังเกียจคน
เออดูดิแชทดิ
อ่ะล้อเล่น
24อยู่บ้านหลังที่เท่าไหร่นะ
24ครับ
มาแล้ว
Hello, it's nice to meet you. อายุ11เราอายุ9แล้วนะ
เฮ้ยยูอายุเท่าฉันดี ตั้งชื่อแบบน่ารักน่ารักเด้อ หนูชื่อโมจิ
โมจุน
บุลี่
<laughs>
ยูชื่อไอวี่ดีน่ารักนะฉันว่า
แอลลี่ดีไหม
เฮ้ยก็ดีนะ อืมอร่อย กินมันจะกินเดี๋ยว
แอลลี่เขียนอย่างงี้ปะ
ภาษาไทย
อ๋อ
เราคนไทยนะเฮ้ย เฮ้ยน่ารัก สีอ่อนๆเป็นไหม เออ ไม่เคยอ่อนเลยชีวิตนี้ อยากเข้าเซิร์ฟคนไทยโว้ย เข้าเซิร์ฟคนอังกฤษอีกแล้ว อ่ะโห โอ้โหบ้าเปล่าวะไอ้ชาย ยูอันยูน้อยกว่า
<laughs>
ตั้ง1 เดือนนะยู เอาอายุ17อายุ11ก็ได้กำลังน่ารักน่ารักเลยอะ
ไม่เอา เขาอยาก ไม่คือถ้าคนที่ฉลาดอ่ะเขาก็จะเอาตัวศูนย์ออกทั้งหมดแล้วเขาก็จะรู้ว่าฉันเป็นเลข12แต่ผิด คุณแค่ตัดเลขสองออกและตัดตัวสี่ข้างหลังออก แค่นี้มันคืออายุของฉัน
เออ
คุณจะไปป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ไม่ได้นะ ว่าเราคือใคร
คนอื่นเขารู้แล้วอะ ไม่รู้ก็บ้า
อืม
ไม่รู้ก็บ้าแล้วครับคุณ บอกซะขนาดนี้ แล้วใครไปพิมพ์อะไรตรงนั้นน่ะ โอ้ my gosh น่ากลัวมาก
เราก็ต้องพิมพ์ว่าหวัดดีจ้า เราคือคนไทย
ไม่ไม่ไม่เราไม่พิมพ์อย่างนั้น เราเกรียนกว่านั้นเพื่อนเราเกรียนกว่านั้น
เราจะไปล่าฉลามให้เพื่อนกินนะคะ หูฉลามยิ่งแพงกว่าด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เอ๊ะโดนฉลามกัดตูดอ่ะ
อย่าแหละ
อือ มีคนไทยมา เอองั้นเขาขอยืมเราขอ ทุกคนคะเราขอยืม AFK ตรงนี้ก่อนนะคะ
ถ่ายรูปกันสวยๆกันนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ทุกคนนะเดี๋ยวเราอะจะไปแอบเว้ย แล้วให้เพื่อนเราหานะว่ามันจะเจอเราไหม ไปแอบ คุณชูๆนะนะ คอมเมนต์มา จูๆเลยจูๆ จูๆไว้นะ จูจูนะ จู ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแอบในเบอร์รี่ออนิวอีกรหัสหนึ่งของเรากันนะคะ แต่ว่า จะไม่บอกต้นแก้ว มันเงียบๆนะ
เขาก็
ไปไหนอะ
จิ้มออกมาอยู่แล้ว เจอแล้วทุกคน โอเคทุกคน เราจะไป กันที่เบอร์รี่ออนิวนะคะ ไปกันเลย